วาสนาผู้ใดน้อสิได้กินป่นปลาฝีมือข้อยพู้นแหล้ว <laughs> สวัสดีจ้า มื้อนี้มีเมนูป่นปลานิลกับซุปบักถั่วใส่หูหมูเด้อจ้า ส้มกะหล่ำใส่ผักบั่วแถมผักอีกสวนหนึ่งจ้า มีผักติ้วพร้อมเด้อมื้อนี้ ผักแพวกับสะระแหน่งามงาม มีผู้ใดมักกินผักแพวคือหนูบ่จ้า ผักแพวนี่กินกับหยังก็เข้ากันเด้อจ้า แม่นแท้กินกับแหนมเนืองนี่สุดยอดคัก แซ่บแรงจ้า เคยได้ยินแต่เขาว่าลมพัดเย็นดีกินข้าวกับป่น ก็น่าจะแม่นอยู่ดอกจ้า กว่าสิได้กินป่นนี่ โอ้โห ต้องใจเย็นคือลมล่ะจ้า หลายขั้นตอนอยู่เด้อค่ะ การเฮ็ดป่นนี่เนาะจ้า เมื่อกี้นี้เราก็ต้ม อ่า บักเขือใส่กับปลาแล้วก็ใส่ปลาร้าไว้แล้วเด้อจ้า อันนี้เราก็นำหอมแดงกับกระเทียมมาคั่วก่อนเนาะจ้า คั่วคั่วให้หอมจ้า เสร็จแล้วก็ไปแกะเนื้อปลากันเลยจ้า จากนั้นก็มาเริ่มการตำจ้า ใส่พริกป่นหอมแดงกับกระเทียมที่เราคั่วไว้จ้าลงไปแล้วก็ตำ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 จ้า ตำให้ละเอียดเด้อจ้า ชีวิตนี้วนเวียนอยู่กับการตำอีหลีจ้าพี่น้อง เฮ็ดกับข้าวนี่ตำทุกมื้อเลยจ้า จากนั้นก็ใส่บักเขือลงไปจ้า ใส่มะเขือลงไป แล้วก็ตำให้เข้ากันจ้า ตำบักเขือให้ละเอียดแบบนี้แล้วก็ใส่เนื้อปลาลงไปเด้อจ้า ใส่เนื้อปลาลงไปแล้วก็โคเลโคเลแหน่จักหน่อยจ้า บ่ต้องตำหลายเด้อจ้า เดี๋ยวเพิ่นจะแหลกเกินไปจ้า ตบท้ายด้วยเติมน้ำปลาร้าจ้า แล้วก็ปรุงรสตามใจชอบเด้อจ้า น้ำปลาเล็กน้อย ผงนัวคือเก่าใส่หลายแซ่บหลายจ้า เสร็จแล้วก็ใส่หอมผักชีลงไปจ้า คนๆแบบนี้ เสร็จเรียบร้อยจ้า ป่นปลานิล แอบเติมพริกป่นลงไปเล็กน้อยจ้า เพราะว่าเราเป็นคนแซ่บจ้า เราต้องเติมให้มันแซ่บๆจักหน่อย <laughs> เสร็จแล้วจ้า นี่อร่อยถูกใจอนามัยยังอยู่ที่เดิมนะคะ ไม่ได้ย้ายไปไหน <laughs> ต่อไปตามด้วยเมนูซุปบักถั่วใส่หูหมูจ้า ซุปบักถั่วเราก็จะใส่ป่นที่เราเฮ็ดไว้เมื่อกี้พร้อมเด้อจ้า เราก็เริ่มจากการนำบักถั่วไปต้มแล้วก็เอามาหั่นเป็นชิ้นพอคำแบบนี้จ้า จากนั้นก็ต้มหูหมูให้เปื่อยเด้อจ้า อันนี้หูหมูน้องซื้อที่เขาต้มมาแล้วเด้อจ้า เอามาต้มเพิ่มจักหน่อย จากนั้นก็ใส่พริกป่นแล้วก็ใส่ถั่วลงไปจ้า ถั่วที่เราต้มไว้แล้วก็โขลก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 ตำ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 ให้เพิ่นแหลกๆแหน่จักหน่อยเด้อจ้า ก็จะออกมาประมาณนี้จ้า ตามด้วยหูหมูที่ต้มเสร็จแล้วเด้อจ้า เราก็ใส่ลงไปแบบนี้ ปุ๊บปุ๊บแล้วก็อ่าใส่ป่นลงไปเล็กน้อยเด้อจ้า นี่ป่นที่เราเฮ็ดไว้เมื่อกี้นี่ใส่ป่นลงไปเพิ่มความนัวความอร่อยเด้อจ้า นี่ใส่ลงไปแบบนี้เลย ตามด้วยข้าวคั่วแล้วก็ปรุงรสตามใจชอบจ้าเหมือนเดิมจ้า ผงนัวใส่หลายแซ่บหลายป๊าดขาวขาวขาวอากลากเลย <laughs> จากนั้นก็โคเลโคเลให้เข้ากัน ใส่ผักที่เราซอยไว้ลงไปจ้า อุ้ยผักแพรวหอมอีหลีเด้อจ้านี่ ยั่ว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 ให้เข้ากันจักหน่อยจ้า เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยแล้ว ซุปบักถั่วของเราแซ่บแรงจ้า มามามาบัดนี้สิพาไปเบิ่งพาข้าวเด้อจ้า มื้อนี้ได้หยังกินแหน่ พู้นน่ะ ซุปบักถั่วเทใส่จานเรียบร้อยจ้า น่ากินมากเลย วันนี้ก็มีซุปมะถั่วนะจ๊ะ แล้วก็มีป่นปลานิลจ้า ตบท้ายด้วยส้มผักจ้า มาเด้อกินข้าวนำกันจ้าพี่น้อง เมนูข้าวเบิดติ๊บอีกแล้วจ้า